จะวิ่งไปไหนคะ นี่เขาเขา
วิ่งบ้าเลยวันนี้นักร้องลูกทุ่งมา
ไม่ใช่เขาเต้นนี่ก็เติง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 อย่างนี้
ยังไง ไอ้ไอ้ ไอ้มาแล้วเอ้ย
อุ๊ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้กับรายการกัดมันบันเทิ
บันเทิงเอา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 
ง นี่เลยกลับมาพบกับเราสองตัวเอ้ยสองคนถูกแล้ว
เธอไม่ใช่
กับนี่เลยเฟดอเช่พิธีกรสายแฟร์สายเอนเตอร์เทนเอง
และก็น้องแคกิโนะสุดสวยน่ารักแอบเบลเช่นเดิมค่ะ
แกออกมาสิแกออกมาสิฉันจะเอาแมงมุมกัดแก
อะไร อุ้ยน่ากลัวมาก
ถ้าวันนี้ถ้าวันนี้แกดื้อนะหรือว่าแกเล่นโทรศัพท์แกโดนแน่ๆเลยอ่ะวันนี้อ่ะเอาวันนี้เราจะบอกเลยว่าวันนี้เรามีเขาเรียกว่าอะไรข่าวสารบันเทิงดีๆแบบนี้เลยเพราะวันนี้เราจะมีนักร้องลูกทุ่งที่บอกเลยว่าเขาจะมาโปรโมทนะจากตัวแบบจังหวัดใหญ่เลยนะวันนี้เราจะมาโปรโมทในรายการของเรา
ไม่เคย อ่ะอ่ะอ่ะเริ่มพูดพูดติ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 ด
ประติดขัดอ่ะเพราะวันนี้เขาจะ
อ่าอ่างทอ
เอออ่างทองนั่นเองอาจจะเราจะเข้านี่เอง
ง
tie-in นะจังหวัดอ่างทองนั่นเองวันนี้เดี๋ยวจะขอต้อนรับเลยนะครับคุณวัดชัยวัฒน์นะมาจากจังหวัดอ่างทองแล้วบอกเลยว่าเมื่อกี้ฟังเพลงแล้วบอกเลยว่าฟังครั้งแรก
ถูก เป็นไงอ่ะ
ติดหู
ติดหูเลยใช่ไหม
ติดหูเลยติดหูเลยทีเดียว
เสียงลูกคอเขาแบบรุ่มลุ่มเออ
เสียงโอ้แล้วดนตรีคือจังหวะมาฟังแล้วบอกดังแน่นอนนะและยังในช่วงต่อไปในช่วงของตัว
เออ
Business Matching ก็ยังมีในเรื่องของนักเรียนฟิล์มนะครับบางกอกฟิล์มสคูลนั่นเองวันนี้เรามีนักเรียนสองท่านที่เอกเกี่ยวกับการกำกับหนังอยากเล่นหนังไหม
เธอเขาเป็นผู้กำกับบอกไม่ใช่ดาราจริงเขาน่ารักมากเลยนะ
ก็ใช่ไงเขาบอกเดี๋ยวไม่เดี๋ยวเราต้องเรียนเขาเพราะเดี๋ยวเราอยากจะแบบไปเล่นหนังเล่นหนังอะไรเยอะ
เออเรา
<laughs> ฉันก่อนโอเคเดี๋ยวฉันก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเราก็ในส่วนของตีคุณเขามาคุณแม่มาด้วยเพราะคุณแม่เขาบอกว่าไปลงทะเบียนในเรื่องของการเรียนอะไรนะเขียนบทแล้วก็ให้ลูกเป็นกำกับเออดีแล้วพวกเราอ่ะตัวแสดงมาตัวแสดงเดี๋ยวขอสมัครอายายาโอเคแล้วก็วันนี้นะบิดแบบนี้เลยในช่วง
อุ้ยตาย อืม เออ เออเลิศนะอุตสาหกรรมในคนเลย พระเอกกับนางเอกก่อนเออ
Business Matching แล้วก็ Star on Stage นั่นเองนะ
เอา
อย่าพลาดการติดตามเดี๋ยวเราไปชมกันให้จุกๆเลยแต่วันนี้นะเราจะบอกได้เลยว่าแว่ถูกแล้วอ่ะไม่แก้ให้ด้วยยืนนิ่งเลยอ่ะว่าจะบอกว่าวันนี้เราจะบอกได้เลยว่าเราจะมาเล่าข่าวนี้ก่อนเลย
เออ <laughs> บัตเตอร์เบรก
ซื้อเหมือนเธอ
ไม่ใช่
ยังไง
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือนจ้ะอย่าอย่าอย่าไปเปรียบอย่าไปเปรียบเออ
เขานักร้อง เออเขาน่ารักน่ารัก
เขาน่ารักอ่ะวันนี้น่ารักวันนี้
ฉันเป็นมัมหมี่นะเธอเธอจะว่าลูกฉัน
จะบอกว่าเป็นข่าวน้องหมีเนยนะน้องหมีเนยที่บอกเลยว่าเออเป็นงานเปิดตัวสามสิบห้าปีของแบรนด์นารายาแบรนด์กระเป๋าเคยใช้นารายาไหม
เออ แบรนด์นารยาฉันใช้มาตั้งแต่อุ้ยอย่าพูดตั้งแต่มันนาน
อุ๊ย มันนานมากแล้วจะจะบอกว่าแอบใช้ก็ใช้เหมือนกันอ่ะเราไปดูภาพกันได้เลยครับว่าวันบรรยากาศเป็นยังไงบ้างไปดูเลยครับ
โอ้ยนะบอกแล้วนางน่ารัก
เอาจริงๆเธอโดน น่ารักจังเลยอ่ะ ขอสักสามท่าดีไหมสามท่าท่าที่หนึ่ง ท่าที่ยังไม่ได้บอกเลยท่าที่สองท่าที่สองขอโทษขอโทษ ท่าท่าที่สองเอาใหม่ท่าที่สองท่าที่สอง
หนูเดินมาถูกทางไหมอะลูก
เอ้ยน้องมีเนยขอลายเซ็นหน่อย
ไม่ฉันจะต้องจดชื่อเธอก่อนเมื่อกี้เธอเมาลูกฉันฉันเป็นมัมหมี่นะ
อ๋อจดอย่างนี้อ๋อ เออ โอ้โห
จดชื่อจดชื่อไปฟ้องหมีเนยฉันก่อนอืม
เอฟซี เขาอยู่ตรงนี้นี่เองนะเขาเลยบอกเรายังไง
อืม เธอ นี่เลยแบรนด์นี้เลย
ยังไง
นารยาครบรอบสามสิบห้าปีเขาก็มาแบบเออ
นารยาอ่า เออ ไปด้วยไหมที่พูดได้ไปด้วยไหม
วันนั้นติดงาน <laughs> ฉันส่งตัวแทนไปเออ
เราส่งตัวแทนไปเออก็บอกว่าความน่ารักของน้องมิเนยแล้วก็ เอฟ ซี สามารถติดตามได้แล้วตอนนี้ก็คือถือว่าเป็น
ใช่ ใช่มีเนยก็มา collab กับนารยาเออ
แล้วก็เป็นอีเวนต์อันหนึ่งที่แบบว่าบัตเตอร์แบร์นะมาร่วมกับนารยานั่นเอง
ใช่ คือกระเป๋าพวงกุญแจทุกอย่างตอนนี้พวงกุญแจขาดตลาดแล้วนะโอ้ใครอยากได้หัวกระท้อนนะคะสามเดือนเจอกันค่ะ
เออ เออ แล้วแล้วอีกหน่อยจะมีพวงกุญแจพวกเราไหม
อืม เออหน้ากากิโนะกับหน้าเฟโรเช่ใครจะซื้อค่ะ
ไม่ <laughs> อะไรเดี๋ยวซื้อกันเองอ่ะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยความน่ารักของน้องหมีเนยนั่นเองนะครับสำหรับช่วงแรกของรายการก็หมดตกเพียงเช่นนี้เลยเดี๋ยวพักอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเรากำลังจะไปสนุกกับร้องทุ่งกันตามไปกันเลย
เออ